สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง กันอีกครั้งนะครับ ความชั่วที่ฉันไม่อยากทำ ฉันก็ทำ ความดีที่ฉันอยากจะทำ ฉันก็ทำไม่ได้ ใครหนอช่วยฉันได้ ท่านมีความรู้สึกในจิตสำนึกของท่านอย่างนี้หรือไม่ มีบางสิ่งที่อยู่ในตัวฉันที่ทำให้ฉันนั้นทำสิ่งที่ชั่วร้าย ทำบาปทั้งๆที่ฉันไม่อยากจะทำเลย ความชั่วไม่ว่ามากหรือน้อยก็ตาม มันคอยล่อลวง โน้มน้าว บีบบังคับจิตใจของฉันด้วยวิธีต่างๆนานา จนฉันต้องยอมทำตามมันเหมือนดังทาส ทั้งๆที่ฉันรู้ว่าตัวตนของฉันจริงๆ ไม่ต้องการจะกระทำอย่างนั้นเลย จิตสำนึกภายในใจของฉันมีอาการเสียใจ เศร้าใจ ทุกข์ใจ ทุกข์กายทุกครั้ง หลังจากที่ทำบาปทำชั่วตามมันลงไป ไม่ต้องตกใจหรือรู้สึกฟ้องผิด เพราะมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ต่างก็มีสภาวะเช่นนี้ ต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตของอาจารย์ท่านหนึ่งที่พระเจ้าใช้เพื่อให้มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ได้เห็นถึงความเป็นจริงในชีวิตมนุษย์ที่ดำเนินอยู่บนโลกใบนี้และหนทางทางเดียวที่จะแก้ไข ในพระธรรมโรมบทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบห้า ถึงที่ ยี่สิบห้า ได้บอกว่า ประสบการณ์ของอัครทูตเปาโล ข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าเอง เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำ แต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้น เหตุฉะนั้นถ้าข้าพเจ้าทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะทำ และข้าพเจ้ายอมรับว่าธรรมบัญญัตินั้นดี ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ใช่ผู้กระทำ แต่ว่าบาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั่นเองเป็นผู้ทำ ด้วยว่าในตัวข้าพเจ้า คือในตัวของข้าพเจ้าไม่มีความดีประการใดอยู่เลย เพราะว่าเจตนาดีข้าพเจ้าก็มีอยู่ แต่ซึ่งจะกระทำดีนั้น ข้าพเจ้าหาได้กระทำไม่ ด้วยว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำ ข้าพเจ้าไม่ได้กระทำ แต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาทำ ข้าพเจ้ายังทำอยู่ ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำ ก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำ แต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั่นเองเป็นผู้กระทำ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นว่าเป็นกฎธรรมดาอย่างหนึ่ง คือเมื่อใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจจะกระทำความดี ความชั่วก็พร้อมที่จะผุดขึ้น เพราะว่าส่วนลึกในใจของข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าชื่นชมในธรรมบัญญัติของพระเจ้า แต่ข้าพเจ้าเห็นมีกฎอีกอย่างหนึ่งอยู่ในกายของข้าพเจ้า ซึ่งต่อสู้กับกฎแห่งจิตใจของข้าพเจ้า และชักนำให้ข้าพเจ้าอยู่ใต้บังคับกฎแห่งบาป ซึ่งอยู่ในกายของข้าพเจ้า โอ้ย ข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ ใครจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากร่างกายนี้ ซึ่งเป็นของความตายได้ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า โดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โดยพระคุณของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ แปด ข้อที่ หนึ่งถึงสอง ได้บอกว่า ดังนั้นจึงไม่มีการลงโทษใดๆ แก่ผู้ที่อาศัยอยู่ในพระเยซูคริสต์ คือผู้ที่เชื่อและต้อนรับพระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอดจากโทษของบาป เพราะกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ คือการบังเกิดใหม่ในวิญญาณ ได้ทำให้ท่านเป็นอิสระจากกฎของความบาปและความตาย พระเจ้าอวยพระพรครับ